ว่าแต่คุณหมอคะ ทำไมคุณถึงไม่มองฉันเลยล่ะคะ
ผมเหรอ ผมไม่มองคุณเหรอ ไม่ใช่เลย ผมก็มองคุณอยู่นี่ไง ผมก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> งั้นเหรอคะ
ม่านตาฉันกำลังขยาย นี่คือปฏิกิริยาเวลาที่เจอกับผู้หญิงที่ตัวเองชอบนี่นะ
คุณหมอคะขอฉันดูแผนการด้วยคนสิคะ งานรวมผู้บริหารระดับสูงใช่ไหมคะ
สมาธิ สมาธิ คิดเรื่องแก้แค้นอีกครั้งจุนเอาไว้
ค่ะคุณหมอดีเลยค่ะ ลงมือกันเถอะค่ะ